ทำอะไรกันลูกสามนม กีวี ปลาทู ไม่ใช่ปลาทู มีโอ แล้วก็ บุญทรงโอ้ยลืมชื่อลูก กีวี มีโอแล้วก็บุญส่งนะคะ ทำอะไรกันลูกทำอะไรกัน ปลาทูเป็นหวัดปลาทูต้องอยู่ในกรงลูกปลาทูเป็นหวัดนะ ปลาทูเป็นหวัดนะคะ เชื้อหวัดมาอีกแล้วปลาทูเป็นหวัดนะคะดีปลาทูได้ทำวัคซีน2 เข็มแล้วนะ ปลาทูทำวัคซีน2 เข็มแล้วยังมีหวัดนะคะ มีหวัดแต่ก็ไม่ถึงขั้นมากนะคะแม่เกียงก็เลยแยกปลาทูออกนะคะให้อยู่ในกรงก่อน พี่ข้าวต้ม ขนุน กล้วยไข่ มะยม แสงเทียน แสงดาว ตะวัน ดวงเดือน <laughs> ไล่ชื่อให้ ข้าวนึ่ง น้องพลอยดอกแก้ว ขนุนตัวใหญ่มากเลยลูกขนุนน่ะ ตัวใหญ่มากเลยมะยมอยู่นี่นี่มะยมก็ตัวใหญ่นะคะนี่มะยมก็ตัวใหญ่ ดูนี่มีโอนะคะเนี่ยมีโอตัวใหญ่มาก มีโอตัวใหญ่มากพลอยทำอะไรคะกีวีก็ตัวใหญ่ กีวี3 โลกว่า ซัมซ่า ซัมซ่าครับแฟนหนูไปไหนลูกแฟนหนูไปไหนฮะ ซัมซ่าถูกแฟนทิ้งเหรอ ฮะซัมซ่าถูกแฟนทิ้งเหรอลูก แฟนซัมซ่าหายไปไหน ดูเด็กๆสีดำของบ้านแม่เกียงขนเป็นเงาเลยนะคะสีดำอ่ะ ขนเป็นเงาเลย นี่ขนเป็นเงาเลย โอเลี้ยงอ่ะลูกโอเลี้ยง โอเลี้ยง ซัมซ่า ครับลูกครับซัมซ่าครับ ซัมซ่าโอเลี้ยงน้องพลอย ดอกแก้ว น้องเพชร ตะวัน แต่แปลกตะวันนี่ไม่ร้องติดสาว ไม่ร้องเลยนะคะแต่ว่ามีการกัดคอกีวี่ นี่ เขาไปกัดคอกีวี่ ดูแม่ลูกแม่ลูก ยังกินนมกันอยู่เลยโตเป็นหนุ่มขนาดนี้แล้วยังกินนมอยู่เลยลูกเอ้ย บ้านนี้มีอึ่งอ่าง <laughs> บ้านนี้มีอึ่งอ่างมานอนกันเรียงราย เรียงราย โอ้โหส้มซ่าท่าแต่งตัว แต่ท่าแต่งตัวส้มซ่าโอ้โหโอ้โหมีความสุขจังเลยลูก ส้มซ่า ส้มซ่ามีความสุขเหรอลูก ฮะ มีความสุขเหรอลูก แล้วก็นอนหัวทิ่ม มีความสุขจังเลยแม่ ส้มซ่า ทำท่าน่ารักเชียว จ้าเอ๋น้องพลอยเหรอคะ น้องพลอย พลอยคนสวย พลอยคนสวยเหรอคะ เอ๊ะส้มซ่าเหรอ ส้มซ่า พื้นเย็นสบายเหรอลูกถูพื้นให้แล้วเย็นสบายเลย อากาศร้อนมาก ร้อนไม่ร้อนก็ถูทุกวันนะคะ จะร้อนไม่ร้อนพื้นก็ถูทุกวันเพราะว่า ลูกๆจะได้สะอาดสะอ้านกันนะคะ บางทีเขานอนเขาเล่นกันอย่างเงี้ย จะได้สะอาด จ๋า ว่าไงลูกเฮงเฮง เฮงเฮงว่าไงคะ จ้าไม่รักหนูนะคะ จ้าไม่รักเฮงเฮงค่ะลูก ค่ะ มาใครจะทยอยเข้ามา โอ้ย ไม่พ้นเจ้ากล้วยไข่นั่งตักแม่เรียบร้อย แม่นั่งลงไม่ได้กล้วยไข่นั่งตักทันทีเลยนี่ กล้วยไข่นั่งตักแม่ทันที มาเต็มกันหมดเลยรอบล้อมแม่ ถ้าแม่มานั่งอยู่แถวๆนี้เขาจะมารอบล้อมกันเต็มไปหมดเลย รอบล้อมแม่ มาลูกมาเฮงๆมาหาแม่นะคะ หาแม่นะคะ จ้า จ้า ค่ะ ดูแล้วค่ะลูก แม่รักหนูนะคะ จ้า แม่รักหนูนะคะ นี่ก็จะกิดมือเอามือสะกิดหน้าแม่ นี่กล้วยไข่ ตัวใหญ่มาก เฮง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 ที่มาพร้อมพิเศษนะคะคนนี้ มาพร้อมพิเศษค่ะอ้อนแม่หนูไม่ได้นั่งตักแม่ลูกกล้วยไข่นั่งอยู่เดี๋ยวหนูค่อยนั่งนะลูกนะแป๊บนึงนะให้กล้วยไข่ออกไปก่อนนะ เดี๋ยวกล้วยไข่ต้องหมดเวลานั่งนะลูกรู้ไหมกล้วยไข่นั่งคนเดียวไม่ได้นะรู้ไหมลูก โอ้ยเดี๋ยวจะกลับไปอยู่วัดฮะ กลับไปอยู่วัดกลับไปอยู่เจ้าของเดิมไหม กลับไปไหม กลับไปไหมลูกไปไหมเขามาขออ่ะ เขามาขอคืนอ่ะไปไหม ฮะ เจอเขาก็ขออีกแล้ว ขอคืนอีกแล้วเนี่ย ฮะ จะกลับไปไหม เจอแล้วขอคืน ขอกลับมาได้ไหมเขาว่า แมวไม่อยู่หมดแล้วแมวรู้ไปไหนหมดเขาบอกแมวก็คงหายหมดนะ คงหายหมด จ้างให้ก็ไม่ให้นะเพราะว่าเลี้ยงแล้วรักเลยนะลูกเนาะกล้วยไข่เนาะ อ้อนแม่รักแม่ขนาดเนี้ยถ้าไปก็ไปเป็นแมวจร กล้วยไข่อะ ถ้ากลับไปก็ไปเป็นแมวจร พี่ต้ม พี่ต้มพี่ต้มลูกแม่นา พี่ต้มปลาทูลูกแม่นานะคะ แม่เกียงต้องกราบขอบคุณแม่นามากๆนะที่แม่นาช่วยอาหารน้องๆนะคะพี่ต้มและปลาทูแล้วก็เผื่อแผ่น้องๆ คนอื่นๆด้วยนะคะ ขอบพระคุณแม่นามากๆเลยนะคะ โอ้จะขึ้นสองเลยเหรอนั่งตักแม่สองเลยเหรอลูก อ่ะไปลงไปไปละ อ่ะบุญส่งบุญส่งจะนั่งใช่ไหม อ่ะบุญส่งขึ้นต่อนั่งต่อ เอ้ย จับครับลูกครับครับลูกนั่งลงดีๆลูกบุญส่งนั่งลงดีๆหอมหอมรู้แล้วรู้แล้วหอมหอมแม่หอมแม่ หอมแม่ แค่นี้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆค่ะ